สวัสดี สวัสดีตอนนี้พวกเราอยู่ในแบบ Adult Trip
อาดาครับที่
เราจะมารีวิวรถที่พวกเรามี คันแรกของมึง
แต่ถ้าคันที่เราไม่รีวิว
เลยพล เราจะรีวิวประมาณกี่คันนะพลมึงมีกี่คัน
เดี๋ยวไปดูแป๊บประมาณ4
ส่วนฉันก็มีประมาณ สองสามเอ้ยหนึ่งถึงสองอันใครวะ ช่างมันช่างมันไป
ทำไมเนี่ย
ช่างมันช่างมันไปรีวิวกันดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาแล้วนะ ไป รถของมึงก่อนเลยพล
คันแรกเคทัสซื้อมาราคา 2,500
อันนี้นะครับเพทักของเรา แล้วคันนี้ก็เป็นอะไรวะพล
คันที่ประหยัดน้ำมันมากเลยแล้วก็หม้อน้ำ15 ลิตร
คันนี้ก็จะเป็นคันฟรีนะ
ที่เขาแจกมาแล้วทุกคนได้หมดเลย
ที่เขาแจก เมื่อ ตอนที่ อะไรสักอย่าง เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยแหละ
ตอน แต่เคทักตอนประกอบเสร็จมันจะดูดีแต่ถ้าสีขาวยิ่งดูดี
จริง
ประเทศไทยก็มี ประกอบเครื่องยนต์ด้วยจะให้เพิ่มความดูดีหน่อย รถบ้านเดี๋ยวดูทีหลัง
พลมึงใส่ของมึงประมาณ 4.5 ของกูก็ 4.5 นี่ สีแบบ
พอประมาณนั้น
สุดเฟี้ยว
มาดูกันว่ารถคันไหนน้ำมันจะหมดก่อน
นี่นะนี่สีเฟี้ยวจัด เดี๋ยวเราก็
แต่คันเคทักไม่สามารถใส่สีได้
ถอด ใส่ล้อใหม่ เฮ้ยพลเพิ่งรู้ว่าถอดใส่ล้อใหม่มันก็เปลี่ยนว่ะ
มึงก็ไปนั่งอีกทีนึงก็จบแล้วมันจะเปลี่ยนสี
ไม่มันเพิ่งเปลี่ยนแต่ตัว
ลองไปนั่งอีกทีนึงดิ
นี่สีเท่ขึ้นมาทันทีทันใด นี่สีก็แบบอุจาดตามองเห็นสว่างวิบ คันนี้ไม่มีไฟนะ คันนู้นก็
ให้คันนี้น้ำมันเยอะกว่า งั้นให้คันนั้นน้ำมันเยอะกว่าคันนี้
นี่คันนี้มีประมาณเท่านี้นะ
คันนี้ประหยัด
มาเรามาลอง test กันเลย test
อันนี้1นะอันนู้น7 ลิตรอันนี้ 1.5
ไป
เคทักต้องเปิดไฟจากเบาะอีกฝั่งนึง
ซิ่งกันดีกว่าเรามาดูกันว่าน้ำมันหมดดูซิพลขับจนกว่าน้ำมันจะหมด เรามาดูกันว่าใครจะน้ำมันหมดก่อน
เคทัก
โอ้ลืมสตาร์ท
เคทักหลบ ข้อเสียของเคทักคือถ้าเลี้ยวแรงเกินมันจะคว่ำ
ส่วนข้อเสียของคันนี้ก็คือ
ซื้อมาตอนแรกก็ซื้อ
กินน้ำมันเยอะมาก
กินน้ำมัน แล้วก็กิน น้ำมันเครื่อง แล้วก็หม้อน้ำ
เราจะขับอย่างนี้นะเราจะไม่ดับเครื่อง ไม่งั้นจะถือว่าโกงนะ คันนี้ความเร็วโดยเฉลี่ยก็ความเร็วเร่งก็ประมาณเกือบ100ได้
ไปทักอีกโอ้ยชน
คันนี้ค่อนข้างเลี้ยวถ้าเลี้ยวแรงเกินไปก็ล้มนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปึ้งนี่
ก็เหมือนเคยทักไง
ขับแรงเกิน
1.5 ลิตร จะไปได้ไกลขนาดไหน เปิดความแล้ว ไปช่วยหน่อย
เราจะเร่งไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ ถ้าหากว่าไปแบบไม่ดับน้ำมันมันจะได้เท่าไหร่ มาดูกัน จะเร่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
เอาถ้าเคทักอะมันจะไปได้ขนาดไหนอะ ยังไม่รู้เพราะรถคว่ำ ไอ้ก่อนเฉียวเลยโอ้โหมาเฉียวเลยตอนเมื่อกี้รถคว่ำเลย นี่นะพี่กลับมาได้เนี่ย
โอ้ไปไกลอยู่นะ
กี่เมตรน้ำมันหมดยัง
ยังไม่หมดเราจะไม่แวะอะไรทั้งนั้น มันจะล่อตาล่อใจ โอเค เราจะ1,500แล้วเรามาจอดดูน้ำมันกันดีกว่า
รอด้วย1,500รอด้วย
แล้วมันค่อนข้างแรง รถกูมันไอ้นี่ได้ไงแบบ ฮะ
ตอนนี้ความเร็ว100 110
โอ้โหรถเยอะมากเหลือตอนนี้เหลือ 1.1 ลิตร <laughs> จะหมดละ
1.1 ลิตร
ใช่
อันนี้แค่ 1.5 นะไปถึง1,500
เราไปกันต่อดีกว่าครับ
มาดูกัน
ไปดูซิมันจะหมดตอนกี่เมตร
แต่ทักมันก็กินน้ำมันน้อยจ้า กินบ้านล่อตาล่อใจแต่อดใจได้
เฮ้ยปืน
ไม่เห็นรถแล้วอะไม่ เห็นรถโบราณคันนั้นแล้วอะมันหายไปไหนอะ
เรียบร้อยแล้วทุกคนน้ำมันหมด น้ำมันหมดตอนประมาณถ้าโดยเฉลี่ยจะประมาณ 2,000 เมตร ถ้าว่าซิ่งแบบไม่หยุดหย่อนนี่คันนี้ไป จอดรอก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันไกลจังวะ
0 ลิตร เรามาดูบ้านหลังนี้กันเถอะไม่แต่ว่า
รถมันไปอย่างเร็ว กินน้ำมันโอ้เหลือน้ำมัน
ระหว่างรอ
ลิตรเหลือ 0.6 ลิตร
อะไรนะ
กินน้อยจัง มันเหลือ 0.6 ลิตรแก๊สอะกินน้อยมาก
อะไรอ่ะ ฮะ
สามารถไปได้ขนาดไหน
ยังมีอีกเหรอ
ก็เดี๋ยวไปหาแป๊บนึง
โดยเฉลี่ยควรหมดตอนกี่เมตร
เรา ประมาณ 3,500 ถ้าจำได้
โอเคพลขับมาขับมา
ดับเครื่องเลย แล้วก็เบรกมือ
โอเค มาเรามาดูกันว่าใครกินเยอะสุดน้ำมันของเราหมดไปตอนประมาณ 2,000 เกือบ 2,100 ดูซิน้ำกินไปเท่าไหร่ โหก็น้อยอันนี้ก็ใช้ได้แล้วของเคทัก ถ้าขับกลับมาเพิ่มก็ประมาณเท่าไหร่วะ
อ่ะ ดูมันอยู่นี่
อู้ น้ำ
กินน้ำ
โอ้ยน้ำกินเยอะ อันนี้ก็เท่านี้โอเคเท่ากับว่าระหว่างเคทักกับคันใหม่อันนี้ก็เคทักดีกว่ามา
แต่
เรา reset ตัวกันเถอะแต่ว่าถ้าหากว่าการเร่งแรงก็อันนู้นแจ่มเลย
ไม่ reset ตัวแบบถูกวิธี
ไม่
ไม่มันจะง่ายแบบเนี้ย
นี่ดีกว่า
ปืนอ่ะ เสียปืนฟรี
โอเคเราไปดูคันถัดไปกันโอเครอบต่อไปเราจะรีวิวรถบ้าน let's go
นี่ไง
โอเคแล้วก็เข้าด่านมาแล้วนะ นี่เรามีรถใหม่ด้วยนี่คันนี้เขามีนามว่า
เฮ้ยแถมน้ำมัน รถจิ๊บ
รถจิ๊บของเราซึ่งก็โกง เก่งด้วย อันนี้
ใช่
แค่เอามา
รถจิ๊บมันจะขโมยล้อรถบ้านไม่ได้แล้วเว้ย
ชมตอน
มันจะขโมยล้อรถบ้านไปแล้ว ล้อรถบ้านเหมือนล้อรถมอเตอร์ไซค์เลย
เราก็จะมี2ถังฟรีนะให้พวกเรา2คน โฟน
แต่ละ
ใส่หม้อน้ำให้กูหน่อยดิกูบักอ่ะ
ทำไมย่อไม่ได้วะกดย่อไม่ได้เอาจริงดิ เอาจริงดิย่อไม่ได้
แหลก โอ้แหลก
ไม่มันย่อไม่ได้จริงว่ะคอมบัก คอมแบ็ก เอาดีๆไอ้ปุ่ม sit down sit down เอาดีๆบอกให้เอาดีๆกว่าจะได้ปุ่มหน้ากวนตีน โอเคได้ละ
โฟนใส่หม้อน้ำให้หน่อยดิหม้อน้ำมันเป็นอะไรไม่รู้
คันนี้มีน้ำมัน มาน้ำบักเลย อ่ะได้ละ จะเทสกันเลย รถบ้านจะแรงกว่าแต่กินน้ำมันมากกว่า
มึงเอาถังในบ้านไป
ของมันมีสองถังไงแล้วมันก็ประหยัดด้วยไง
ไม่เป็นไรก็เติมให้มันเท่ากัน ก็ประมาณเติมคนละ4 ลิตร 4.5 ลิตร
ถังในบ้านเติมคนละ4 ลิตร
ของมึงเติมไปกี่ลิตรแล้วน่ะในนั้นน่ะ
โนยังไม่ได้เติมขอเติมถังหนึ่งนะเว้ยก่อน ขอเติมอีก 4.5 เอานะมา
แป๊บนึง
มา
ว่าแต่เดี๋ยวถังในบ้านกูเอาเอง
เดี๋ยวเติมให้ 4.5 ลิตรอะ
นี่นะเราก็จะมีถังฟรีของเรา นี่ อาพลมึงเอาวันนี้ไปเลย
ครบแล้วก่อน
มึงเอาวันนี้ไป
โอเคต้องการมันต้องการสองถังอะเพราะจะได้เท่ากัน อันนี้พอดีเป๊ะเลย ก่อนดูน้ำมันรถจิ๊บด้วยว่าพอดีกับรถบ้านปะเท่ากันปะจะออกตัวพร้อมกัน
โอ้ยล้อ ของมึงเท่าไหร่อ่ะ
4.5 แล้ว ก็น่าจะเท่ารถจิ๊บอะ
โอ้ยรถคันนี้แรงนะคลาสสิกอ่ะรถแรงนะคันเนี้ย
รู้
เฮ้ยล้อมันหายไปไหนข้างหนึ่ง
ไม่รู้มันอยู่ใต้รถบ้านเปล่า
เฮ้ยล้อหาย
แป๊บนึงก่อน
มันปลิวไปไหนวะ
ก็หาย เดี๋ยวช่วยดู ไปดูให้เดี๋ยวดูให้ใต้รถป่ะ เอาล้อหายเอาจริง
มันต้องปลิวไปจุดไหนสักจุดหนึ่งอ่ะ
หายจริง จริงตกแมปไปแล้วแหละ
ไม่น่าไม่เป็นไรเราใช้อันนี้ได้เรา DIY
อ๋อ ทำไมไม่ใช้ล้อใหญ่จบอ่ะ
โอ้ย ไปไปไป
เออขับได้ไป ก่อนอย่าเพิ่งเติมน้ำมันยังไม่จบ
โอ้ย
น้ำมัน เมื่อไหรจะเต็มถังวะ เต็มถังแล้วไป
มา
รถบ้านประตูมันบั๊กแล้วเหมือนว่ามันบั๊กแล้ว
เริ่มเลย
ชัดเลย โอ้รถบ้านปิดประตูไม่ได้ช่างแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยรถบ้านเป็นสี
แป๊บนึงนะทุกคนเราค่อนข้างขับกากกับ อะไรแบบนี้ คันนี้ควบคุมง่ายความไวขึ้นเร็วน้ำมันก็กินพอใช้ได้ ค่อนข้างเก่งเลยคันนี้ลูกคันลูกรัก ความเร็วในการขับก็เหมือนขับแบบขับสบายๆนะ
ขับสบายแต่รถตัวนี้ มันไปแต่งเครื่องยนต์มาจากไหนวะ
มันจะขับไปเรื่อยๆโอ้ยไปแล้วนะคันนั้นเราลุยไปก่อนแล้วแหละแต่น้ำมันเขาหมดไวกว่าเราไง
หมดไวแต่ไหลได้ต่อ ให้เราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ไม่แต่ตอนไหนก็ต้องสตาร์ท
ทุกคนก็คือถ้าหากว่าเรารอบเนี้ยตั้งแต่ที่เราเอาคันนี้มาเราก็จะเอาคันนี้มาต่อนะแต่เราจะไม่ได้รีวิวละเอามาเป็นเชื้อเพลิงให้เราจะได้รู้ว่าถ้าน้ำมันเยอะๆอ่ะมันจะไปได้แค่ไหนกันเชียว
ให้รถสปอร์ต รอบสุดท้ายเป็นรถสปอร์ตอะ
แต่รอบสุดท้ายนี่ของจริง แต่ว่าหลังจากรีวิวสองคันนี้เสร็จปุ๊บเราจะตัดช่วงที่แบบประกอบเสร็จแล้วไปแบบไปถึงจุดที่แบบไอ้นี่เลยแล้วกันนะ ไม่งั้นมันจะเสียเวลา
ตอนนี้ถึง 1,600 เมตร น้ำมันยังเต็มถังอยู่
ของกูถึงแค่ประมาณ1,000กว่าเอง ขับสบายสบายไป
1,600 2,000 ไปดูกันถ้าถึงสะพานก็ได้น้ำมันได้ แต่เราจะไม่เติม
เราจะไม่เติม โอ้ เหมือนว่ามีพายุแถวๆเราแฮะหลีกเลี่ยงดีกว่า
แต่รถสปอร์ตเข้าได้เลยนะ
ไปกันเถอะ พอถึง 1,500 เมตรเราจะเช็คน้ำมันกัน
เลยไปแล้วอ่ะ
ถ้ามึงก็เช็คประมาณ
3,500
2,000 2,500
เกินมาแล้วเหมือนกัน
โอเคนะ มาเรามาเช็คน้ำมันกันดีกว่า เออ
3,000อยู่เช็คน้ำมัน
โอ้
น้ำมันคันนี้
ไอพลตอนนั้นมึงเติมให้กูเท่าไหร่นะ
13.5
จาก13เหลือประมาณ8.4โอ้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ 8.4ไม่ต่างกันเลย รถบ้านก็8.4
เขาเป็นเพื่อนกันนะเฮ้ย แต่ว่าคันนี้แบบไอ้น้ำกับไอ้กับน้ำมันนี่ไม่ค่อยกินนะ
มันเครื่องโอเค
ไม่กินเลยอ่ะ
ถึงสะพานเราจะเติมน้ำมันปะ
ไม่เติมมันไกลเกินไป
ถ้าเรา
มันโกง ขับจนกว่าจะหมดถ้าว่ามึงถึงสะพานมึงก็แค่ย้อนขับกลับมา
ไม่เราต้องข้ามสะพาน
นั่นก็แล้วแต่มึง
เช็คว่าไปกี่เมตร 3,000ละ 3,800ใกล้ 4,000 4,000แน่นอน 4,000ละ
เราค่อยๆขับนะ เราเพิ่งถึง2,000
ครึ่ง รถคันนู้นอ่ะมันกินน้ำมันปะ
ไม่เป็นคันเน้นสะดวกสบาย ขับไปเรื่อยๆ ความเร็วกลางหน่อย โอ้ เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
รถบ้านไปแต่งเครื่องยนต์มาจากไหน้วะ
โอ เกือบคว่ำเกือบคว่ำ
ก็ ถ้ามันไปได้กี่เมตรอ่ะ ถ้าถึง 5,000 เมตรให้เราหันหัวรถกลับใช่ไหม
ใช่หันหัวรถกลับแล้วก็ ไอ้นั้นถามว่ามันย้อนกลับได้เท่าไหร่ก็ไปบวกอ่ะ เอาไปบวกกัน จะได้คำตอบ
ย้อนกลับเราก็นับน้ำมันว่ามันจะกินเอ้ยนี่ไงถึงสะพานละ
โอเคขับย้อนกลับมา
ย้อนเลย
และจำและลองอย่าลืมจำและเอาไปบวกกันเองด้วยนะ
แป๊บนึง ไม่จำเครียด
หลักแรกอยู่ที่ 5,000
โอเค ก็ระวังรถบ้านพุ่งชนด้วยนะ มันแรงเกิน ควบคุมไม่ไหวอยู่เนี่ย ถ้าน้ำมันหมดให้เราดึงเบรกมือเลยใช่ไหม
อืม ดึงเลยดึงเลย
ถ้าย้อนกลับไปถึงบ้านนี่น้ำมันเก็บ เกินตอนถึงกี่เมตรแล้วตอนนี้
ก็3,000กว่า
3,000 กว่า
อืม
ใกล้ 4,000 ยัง
ยังอีกไกล
ถ้าเห็นรถบ้านช่วยตอบด้วย
เราจะขับจนกว่าอะไรสักอย่างจะหมดนะ ไม่หมดไม่เลิกขับ
เมื่อกี้เห็นรถจิ๊บ เหมือนว่าน้ำมันยังเหลือเฟืออยู่เว้ย รถบ้านก็พอใช้ได้ข้ามสะพานได้แล้ว ถ้าน้ำมันหมดคือแต่ถ้าเคยทักอะมันเติมน้อยกว่ารถไอ้คลาสสิกนั่นอะ มันจะคุ้มกว่ามันจะกินน้อยมากเลย เหมือนคล้ายๆรถตู้ใช่ไหมก่อน
ก็ประมาณนั้น เรามา4,000แล้ว
เราน้ำมันจะหมด น้ำมันหมดแล้วแหละดึงเลย ไปว่ำเลย แล้วจะเช็คน้ำมันยังไงอะว่ำแล้ว
โอเคถ้างั้นก็เท่ากับสิ้นสุดของมึงแล้ว
เช็คไม่ได้แล้ว
แม้แต่ว่าจริงๆมันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ด้วยซ้ำ
ต่อกระเป๋ามา
อ้าว อย่าบอกนะน้ำมันหมดแล้ว
แล้วก็
เรียบร้อยครับ
ค่ะน้ำมันจะช้า
น้ำมันคันนี้หมดตอนประมาณ เหมือนว่าจะหมดตั้งแต่ โอ้ เลขสวยนะเนี่ย 4444
เลยที
โอเค เราตัดไปคันถัดไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมรีวิวแล้ว นี่คือรถสปอร์ต น้ำมัน 9 ลิตรพอ มาขึ้นเลย แหลก ไป โอ้เสียง อ้อ เบาเสียงก่อน
มันแหลมเสียงแหลม
เบาเสียงก่อน โอเคเราขับไปยาวๆ คราวนี้ความสามารถพิเศษของก็คือไม่เชิงความสามารถพิเศษมันเป็นเรียกว่าอะไรวะ โอ้ล้มนี่นะมันก็หงายเองได้นี่แหละความสามารถพิเศษของมัน แค่นั้นเอง
แล้วก็เปิดไฟได้
แล้วก็เปิดไฟได้เจ๋ง โอเคขับไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัว
โคตรซิ่งเลยรถ
คันนี้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่
ฮะ
คันนี้ความเร็ว
207
อะไรนะ
207
ว้าวสุดยอด แล้วถ้าใส่เครื่องอื่นล่ะจะเป็นยังไง
จะไปไม่ได้ไกลขนาดนั้นเพราะอาจจะกินน้ำมันก็ได้
ก็นานสิ
เราจะไม่ดับเครื่องเด็ดขาด
เราจะขับอย่างเดียวกดเร่งอย่างเดียว เออค้างค้างค้างโอ้
เรากำลังเข้าไปอยู่ในพายุเราต้องเปิดหลอดไฟ
อืม
ปิดไฟ
เหมือนว่าไอ้คันนี้มันจะโต้ล้อโต้เถียงกับไอ้หมอก กับพายุได้แฮะ เจ๋งเจ๋ง บอกไว้ก่อนนะคันนี้คันสุดท้ายแล้ว
เคทัสคันแรกแล้วก็รถคลาสสิกคันสองคันแรก ดูกันว่ารอบต่อไปจะได้รถเปล่าไม่คน ต้องคนรีวิวตอนได้รถทีหลังเลย
ช่างมันเถอะ
สักวันรถคันหน้าจะกินน้ำมันก็ได้ เราไม่รู้
เอ้ย
2,500 ไปถึง 5,000 เราจะเช็คน้ำมันแต่ถ้าไม่ถึงเราก็ ช่างมัน
เดี๋ยวกูเตรียมเบรกเดี๋ยวกูเตรียมเบรกมือให้ ถ้ามึงรู้สึกว่ารถมันแบบแปลกๆก็เบรกเลย
แป๊กใหญ่เหรอ รถมันก็สิ่งดีนี่ว่าแล้วแถมไกลด้วย โอ้สิกรถบ้านเอาป่ะ
เอานี่แล้วก็มาเจอรถบ้านนะ ครั้งแรกเลยคนมึงเคยเจอบ้างยัง
เคยเจอแล้วลากเลยแล้ว
มาเราไปด้วย
เอาไปเอาไป ไปไปไป
มาเรามาตรวจ
ไม่ได้เอารถไปด้วยเหรอ
เรามาตรวจเช็คน้ำมันกันดีกว่า
ไม่ได้
โห กินเยอะอยู่นะเฮ้ยก็ใช้ได้กินใช้ได้ใช้ได้ไหน ก็คือทุกคนตอนนั้นน่ะเครื่องยนต์เก่าอ่ะมันบั๊กนะเราก็เลยเอาเครื่องยนต์ไอ้คันนั้นมาใส่แทน
มาดูกันว่า
ว้าวว้าว โอ้ แสดงว่าถ้าว่าตอนนั้นมันควรเหลือประมาณ1 ลิตรนะ1 ลิตรถึง2 ลิตรแต่ว่าอันนี้มันเป็นของเครื่องยนต์คลาสสิกมันกินน้อยอยู่แล้ว ก็จะประมาณนี้ ไปกันต่อ
ประตูระบบไฟฟ้านี่ว่าอัจฉริยะมากเลย แล้วเดี๋ยวถ้าลากรถบ้านอยู่ความเร็วจะเท่าไหร่เนาะ70แล้ว
มันก็เท่าเดิมอ่ะ
80 70 70เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวได้ปักกิ่งต่อ เลขทิกกี้ยังไม่ผ่านเลย นี่ต้องดู ความเร็วมันจะเท่าไหร่วะ ทำไมอืดแปลกๆวะ เหมือนว่าจะเป็นตัวถ่วงด้วย
เออ
เราสามารถแวะบ้านได้เอาได้แค่ล้อ
ตัวถ่วงอะไรล่ะ
ไม่ได้เอาแค่ล้อนะ
ล้ออะไร
ล้อไงถ้าไม่เอาแล้วเราชาร์จ
ออกไปเลย
โอ้ไม่มี
โอเคเราปล่อยมันไปเถอะ
ปล่อยมันนี่เลยมันนี่ไม่มีเงิน มันจะเพิ่มการกินน้ำมันรถขึ้น เครื่องเก่าก็ประมาณถ้า3,000แล้วมันจะเหลือสัก3 ลิตร ถ้าเดาได้ มันจะเป็นไรวะ ไฟได้ปกติเวอร์ไฟมันติดสองหลอดแล้วคนทำอาจจะทำไปด้วยก็ได้แต่ที่จริงมันติดข้างเดียวเหมือนเดิมเลย แหม แต่ที่จะสุ่มได้รถสุ่มได้อาร์พี เท่าไหร่วะ พาสปอร์ต อีกแล้ว จองร้านจองผานจังเลยนะ เฮ้ยน้ำมันอะไรนะ น้ำมันรถไฟไหม้ ไม่ต้องนะ
เฮ้ย เฮ้ย รถซิ่งอย่างแซดอย่างแซด
เกือบจับจะกลับมาได้
แวะร้านลุงแดงกันดี
เกือบจับจะกลับมาได้ได้ไงวะ วิ่งเกิน ถ้าเอารถบ้านนั้นมามันจะเป็นตัวถ่วง ตัวถ่วงรถเด้ง แล้วไปเลย อ่านี่ไงเบรกเลย
อ่าเรียบร้อย
อ้าว
เอ้าอุ้ย
ไอ้หม้อน้ำตกไป
เรียบร้อย อ่ะ
หม้อน้ำหม้อน้ำมันเป็นได้แค่หม้อน้ำ
เรียบร้อยตอนนี้รถเราก็
แต่น้ำมันไม่หมดมันเป็นแค่หม้อน้ำ
มันก็นับว่าดับก็นับว่าหยุด เราจะไปดูตอนที่มันแบบหยุดแบบหยุดจริงๆเลยนะ ว่าไปได้มากสุดเท่าไหร่ รอจนกว่ามันจะหยุดได้แล้วเราจะดูกันเราจะไม่เบรกเพราะเบรกไม่ได้ ไปเรื่อยจนกว่ารถมันจะไปต่อ
จริงเหรอวะ
เออ นี่แหละเราได้ว่าโอเค
เราจะเบรกไหม
ไม่เบรกจะไปอย่างนั้น แต่ว่าถ้าว่าชนอะไรก็สิ้นสุดเหมือนกันถ้าว่าไปต่อได้อยู่ก็ไม่
แต่เมื่อกี้รถเอียงแล้วข้ามสะพาน
ฮะ นี่มัน
รถเอียงแล้ว
แซนอัน
สะพานตายาย
แซนอันเอ้ยอะไรอะว่าอะไรอะ
สะพานตายาย
นี่มันแซนอันเดอร์เทลนี่หว่า เออนี่แซนอันเดอร์เทลของ
มันยังไม่หมดแล้วเนี่ยถึงยศ ถ้าน้ำมันเครื่องหมดน้ำมันแก๊สอะหมดไอ้คันนี้มาไกลจริงไกลว่ะไกลว่ะไกลไกล
ไกลไกลไกล อย่าชนอะไรเลยพลห้ามชน อะ อุ้ยเราไปถึงวอร์มโซนแล้วอ่ะจริงจัด
ยังไม่ถึง
อ๋อเหรอถึงแล้วไม่ใช่เหรอ ก็นึกว่าใช่
โอ้ยเติมน้ำก่อนไหม
ไม่เราจะไปอย่างนี้แหละ น่าเห็นไหมอ่ะมันโคตรโกงเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับนี้ไม่กินวะไม่กินน้ำมันจ้ะ
คนกูว่านะถ้าว่ามันไม่ชนอะไรมันจะไม่หยุด
มันสะดุดอ่ะ
ขี้โกงอ่ะ
ก็มันสะดุด เลยสะดุดแล้วก็ขยับด้วย ขึ้นเนินมันจะไปได้กี่วิวะความเร็วลดลง พายุมาเอ้ยก่อนเดี๋ยวคันนี้มันสามารถขับเข้าพายุได้เปล่าวะ
เรียบร้อยน้ำมันหมดแล้วใช่ไหม
พายุพูดพายุครับ
เนี่ย พายุสู้ไม่ไหว
รถหนักเกิน
สู้ความตึงเปี้ยของไอ้คันนี้ไม่ได้ โกง
ก็ทำไมก็รู้มาแล้วว่าเข้าพายุได้
คนมันโคตรโกงเลยอ่ะยอมรับเลยอ่ะ
คันเดียว
แต่ทำไมมันของมันเกิดอยู่ตรงนี้วะ ยอมรับถึงความถึกแล้ว
ถ้าถัง โจรได้นิดนึง
ถ้าผ่านกองโจรนี้ได้แบบโอ้โห ถ้างั้นเราขอตัดภาพไปตอนที่มันหมดเลยแล้วกัน
แล้วก็เราจะมาดูน้ำมันตก
ผลก็คือ เราจะถึง10,000 เมตรแล้ว มันยังไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ย โอ้โห
มาเช็คน้ำมันปะ
ยังไปต่อไปต่อ โอเค ทุกคนเหมือนว่าตอนนี้มันจะหมดแล้ว จากตอนนั้นไกลๆเหลือ มันแบบ เออทุกคนคันนี้เหมือนแซน Undertale เลย จะหลับแต่กลับมาได้ จะหลับแต่กลับมาได้ เรียบร้อยครับ
ผ่านละ
นี่ตอนนี้คือน้ำมันเกลี้ยงแล้วนะ แล้วก็นี่
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องไม่เกลี้ยง น้ำมันอันนี้เกลี้ยงวู้คันนี้สุดยอดทุกคน อืดมาก ให้คะแนนคันนี้จาก0เต็ม10เป็นประมาณ8เต็ม10
8เต็ม10
ถ้าหากว่าใส่น้ำมันเยอะกว่านี้โกงมาก เราไปได้มากสุดจาก0เมตรเป็น14,000โห ถ้าเราเติมเยอะกว่านี้นี่ อือหือโกเทา โกเทาหันหลัง เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบายมันยาวละ